ฟังในสิ่งที่พี่เขาแสดงบทบาทสมมุติ เราจะสามารถนำคุณธรรมเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้พ่อแม่ให้เงินมาสามสิบบาท เราพอใจแล้ว วันนี้ลูกพอใจแล้วได้เงินมาสามสิบบาท ลูกก็ใช้ให้ทำไมคะเพียงพอกับเงินสามสิบบาท อาจจะมีเหลือกลับไปหยอดกระปุกที่บ้าน แต่เราไม่ควรที่ทำไมคะใช้ให้หมดแล้วไป หยิบของผู้อื่นมา หรือไปลักขโมยของผู้อื่นมา ใช่ไหมคะ ไหนใช่ไหมคะ อ๋อน่ารักมากนะคะ เนี่ยแหละลูกสิ่งที่เราสามารถนำนิทานคุณธรรม ที่เกี่ยวกับคุณธรรมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ วันนี้คุณครูขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ร่วมทำกิจกรรมในวันนี้ ขอเสียงปรบมือให้พี่เกดพีอีกรอบนึงค่ะ
มา
เดี๋ยวพี่เกดไว้จะยกตัวอย่างนะคะ ว่าชาดกเรื่องนี้เนี่ยคุณธรรมสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร ขอให้น้องๆทุกคนเงียบฟังพี่ก่อนนะคะ
เรามีเงินมา และเราต้องใช้ให้พอเพียง ไม่งั้นเงินที่เรามีมันจะหายไปหมด จะทำให้เราไม่ไปลักขโมยผู้อื่น
ขอเสียงปรบมือให้พี่เกดไว้หน่อยค่ะ สรุป
คุณธรรมสอนให้รู้ว่า อย่าโลภมาก เพราะลาภมักจะหาย เราควรพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ขอบคุณครับ
อ่ะเด็กๆ เด็กๆคะเงียบก่อนลูก เด็กๆคะ ทั้งหมดแถวตรง ตามระเบียบพัก น่ารักมากนะคะ เด็กๆคะวันนี้นิทานชาดกเรื่องนี้นะคะ สอนให้เรารู้ว่า สอนให้เรารู้ว่าอะไรคะ เอามามาเลยลูกมาปหนึ่งมาเกตวันมาเลยลูกมาค่ะ โอ้แสดงว่าน่ารักมากเอามาเลยลูก มานี่เลย นิทานที่พี่เล่าในวันนี้ สอนคุณธรรมเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
อย่าโลภ โลภแล้ว ลาภหาย
อย่าโลภมากนะคะ เพราะลาภจะหายเราจงทำไมคะ
พอใจในสิ่งที่มี
ขอเสียงปรบมือให้น้องปหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมียกตัวอย่างด้วยนะคะ ขอพี่ปอโตค่ะ วันนี้พี่ปอโตน่ารักมาก วันนี้เด็กๆเงียบมาก ขอพี่เกตไฟค่ะ เกตไฟหนึ่งคนค่ะ ตัวแทนออกมาเลยค่ะ มาเลยลูกมาเลยค่ะ
ครับผมชื่อเด็กชายนภัสรพีม่วงศรีกลาง รับบทเป็นต้นไม้ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปณธร พัฒน์สอนสิริ เป็นนายกองเกวียนครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกร นิลนิยม รับบทเป็นผู้พากย์นิทานชาดกครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรบลรักษ์ บุตรประชา รับบทเป็นลูกน้องนายกองเกวียนครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรภพเพ็ญนนท์ รับบทเป็นพญานาคราชครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพระสุเดชาพระสิทธิ์ครับ รับบทเป็นต้นไม้ต้นที่สองครับ สวัสดีค่ะเด็กหญิงนภัสวรรณสิริคำแก้ว รับบทเป็นหญิงสาวค่ะ
อยากฟังหรือยังคะ นั้นเด็กๆต้องเงียบ ขอเสียงปรบมือให้พี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆค่ะ
เงียบก่อนค่ะ เดี๋ยวฟังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนท้ายคุณครูจะถามว่า เรื่องนี้สอนอะไรพวกหนูและเรานำไปใช้ได้อย่างไร รับชมได้เลยค่ะ
ในอดีตกาลที่ล่วงผ่านมาแล้ว ณ เมืองสาวัตถี มีพ่อค้าจากแคว้นแดนต่างๆ มาประชุมร่วมกันว่าจะไปขายของที่ต่างเมือง หัวหน้านายกองเกวียนก็เลยบอกว่าให้ลูกน้องคนหนึ่งเป็นคนบังคับเกวียนไป พอไปถึงกลางทาง ลูกน้องคนนั้นเกิดหลับกลางทางขึ้นมา วัวและควายที่เป็นคนที่เป็นคอยลากเกวียน ก็เลยเดินสเปะสปะเข้าป่าใหญ่ไป จนกระทั่งชายคนนั้นตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตนกับเพื่อนๆอยู่ติดอยู่ในป่าใหญ่แล้ว ก็เลยนั่งรอความตายกัน เพราะว่าตนรู้แล้วว่าตนจะต้องตายแน่ๆ จนมีลูกน้องคนหนึ่งไปเจอต้นไม้ต้นใหญ่ดูอิ่มน้ำอิ่มเนื้อ ก็เลยไปบอกกับนายกองเกวียนว่า เนี่ยนายกองเกวียน ต้นไม้ต้นเนี้ยดูอิ่มน้ำอิ่มเนื้อนะ เราลองตัดดูดีไหม หัวหน้านายกองเกวียนก็เลยบอกว่าได้สิ เผื่อข้างในจะมีน้ำ ก็เลยตัด เชง ก็มีน้ำกับอาหารออกมาอย่างมากมาย ให้ได้ดื่มได้อาบและได้กินกัน พอเดินไปตัดกิ่งที่สอง เชง ก็มีหญิงสาวรูปงามกับเงินทองออกมาอย่างมากมาย ค่ำคืนนั้น ลูกน้องนายกองเกวียนกับหัวหน้านายกองเกวียนก็เลยอยู่กันอย่างสุขสบาย พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีลูกน้องคนหนึ่ง มาบอกกับนายกองเกวียนว่าเนี่ยนายกองเกวียน ขนาดกิ่งก้านเล็กๆของมันยังได้ขนาดนี้เลย แต่ถ้าต้นใหญ่ๆของมันจะขนาดไหน แต่หัวหน้านายกองเกวียนก็เลยบอกว่าอย่าเลย เขาให้เรามามากพอแล้ว เราควรพอใจนะ แต่ลูกน้องคนนั้นก็ไม่ฟัง ก็เลยไปชวนพวกพ้องมาตัด แต่ตัดยังไงก็ตัดไม่เข้า จนพญานาคราชที่อยู่ในต้นไม้ ออกมาและฆ่าลูกน้องนายกองเกวียน และเหลือหัวหน้านายกองเกวียนแต่เพียงผู้เดียว ก็เลยขอร้องชีวิตว่าอย่าฆ่าตนเลย พญานาคราชก็บอกว่าข้าไม่ฆ่าเจ้าหรอก เพราะเจ้าเป็นคนที่ไม่มีความโลภมากเหมือนลูกน้องของเจ้า ข้าจะปล่อยเจ้าไป และพญานาคราชก็ให้เงินทองและเสกให้หัวหน้านายกองเกวียนกลับไปที่บ้าน ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่าสวัสดีค่ะ เด็กๆคะวันนี้เรามีกิจกรรมนะคะของบ้าน Active House ไหนวันนี้ใครอยากฟังนิทานบ้างโอ้ใครอยากฟังนิทานขอเสียงหน่อยสิขอยกมือหน่อย โอ้พี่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 ๆยกมือกันเยอะมากเลยลูก นะคะ อ่ะมือลงมือลง ถ้าอยากฟังฟังให้ดีๆนะคะ เราต้องตั้งใจฟัง เพราะวันนี้พี่ๆเกรดทรีนะคะ มีนิทาน มาเล่าให้นักเรียนฟัง หลังจากที่พี่ๆเนี่ยนะคะ มีนิทานมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวดูซิในเนื้อหาเนี่ยนะคะ มีอะไรแล้วสอนอะไรเราบ้าง พร้อมรับชมหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้วพบกับพี่เกรดทรีเลยค่ะ มาเลยลูกมาเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่ๆหน่อยค่ะ
ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ไม่ตอบว่าอะไรครับ No I can No I can't นะครับ ต้องกระแทกเสียงเข้าไปนะครับ คือมาจากคำว่า cannot นะครับอ่ะทบท คำศัพท์ อ่าคำนี้ อ่านพร้อมครูเลยครับ clap แปลว่าอะไรครับ ปรบ ปรบมือ อ่าคำต่อไป fly fly แปลว่าอะไรครับ บินไหนครับท่าบิน บินได้เปล่าไปแล้วบินไปแล้วยังยังนะครับอ่ะมีอะไรอีก คำต่อไป อ่าคำนี้นักเรียนไม่ค่อยได้ใช้อ่านว่าอะไรครับพี่เจได
จาม
เอามาข้างหน้าหน่อยครับเขินเขินอ่าอ่านว่าอะไรนะครับ
จาม
อ่า stomp แปลว่าอะไรครับ กระทืบกระทืบเท้านะครับอ่า อ่าคำนี้โอปอว่าไงลูก
Swim
อ่านว่าอะไรนะลูก
Swim
swim นะครับอ่า ทีนี้ทบทวนนะครับ วางก็จะเรียก นะครับ เอาวางป้ายเลยนี้เราไม่ดูซับแล้วอ่าเอาเอาป้ายวาง อ่าลีเอ่อ little bird come here อ่า little bird can you clap
No, I can't.
No I can't นะครับโอ้โห accent ชัดเจนมากนะครับนกก็มันไม่ได้ติดปีกมันไม่มีมือมันบินอ่านะครับ Little bird can you fly
Yes, I can.
ไปเลยบิน อ่าบินได้นกบินได้ครับอ่า elephant come here อ่า elephant elephant ตื่นยังลูกอ่า elephant ตื่นหน่อยแล้วอ่า elephant can you fly
No, I can't.
No I can't นะครับอ่าช้างบินได้ไหมครับ ช้างช้างบินไม่ได้นะครับรู้แล้วแหละว่าต้องตอบแบบนี้นะครับอ่า elephant can you stomp
Yes, I.
อ้าว stomp stomp อ่าทุกคนทำตามได้นะครับ อ่า little fish come here little fish can you stomp
No, I can't.
No I can't นะครับ stomp ไม่ได้ปลามีเท้าไหม ไม่มีนะครับ Little fish can you swim
Yes, I can.
Yes I can I swim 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 อ่านะครับ นะครับวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้คำว่าอะไรครับ can กับ can't นะครับก็คือสามารถและไม่สามารถนะครับอ่าวันนี้กิจกรรมของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็มีเรื่องแจ้งนะครับเรื่องการวิ่งเล่นเนาะ
ตามระเบียบครับ นี้นะคะเด็กๆได้ประโยชน์จากกิจกรรมนี้เด็กๆได้ประโยชน์อะไรลูก ได้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ อาหารที่ มีประโยชน์แล้วก็อาหารที่ ไม่มีประโยชน์นะคะ เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้เราสามารถนำอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยไปบริโภคนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของใคร ของเราถ้าเราทานอาหารที่มีประโยชน์ healthy เราก็จะมีสุขภาพที่ทำไมนะคะ สุขภาพที่แข็งแรงสุขภาพที่ดี อาหารนะคะที่ไม่มีประโยชน์ถามว่าทานได้ไหมคะทานได้แต่เราต้องทานในปริมาณที่เพียงที่น้อยนะคะเพียงพอเพราะว่าเราต้องการทำไมให้ร่างกายเรามีไขมันเหมือนกันแต่ถ้าเราบริโภคเกินไปเราจะเป็นยังไงลูก เราจะเป็นยังไงนะ เราก็จะอ้วนนะคะก็จะลงพุงตรงนี้นะคะแต่ถ้าเราทานอาหารที่ healthy เราก็จะทำไมคะ อ๋อแข็งแรงนะคะแล้วเราก็ทำไมจะสมส่วนนะคะให้นักเรียนนะคะนำกิจกรรมในวันนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันโดยการเลือกบริโภคอาหารที่ถูกหลักอนามัยนะคะวันนี้คุณครูนะคะบ้าน Active House และคณะครูนักเรียนทุกคนขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะลูก
Sleep Build Strong Bone ออกกำลังกายสม่ำเสมอ Sleep well we should sleep at least eight to ten hours a day นอนหลับให้เพียงพอ
Active House มานำเสนอ
เรื่องอะไรคะ การมีอะไรนะคะ การมีสุขภาพที่ดี อ่าดูนะคะ ข้อที่หนึ่งอะไรลูก Eat well Eat well คืออะไรคะ กินอาหารที่มีประโยชน์ อ่า ข้อสองอะไรลูกอ่านพร้อมกัน Drink water very good Drink water คืออะไรคะ ดื่มน้ำวันละอย่างน้อยกี่แก้วลูกหกถึงแปดแก้ว อ่า ต่อมาอะไรคะ Hand washing hand washing คืออะไรลูก ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและ และอะไรคะ หลังเข้าห้องน้ำ very good ต่อไปอะไรคะ Do exercise คืออะไรลูก ออกกำลังกาย ออกกำลังกายอย่างน้อยกี่ครั้งต่อสัปดาห์คะ เออ กี่ครั้งดี สองถึงสามครั้ง อ่า ต่อไปอันสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญมากเลยอะไรลูก อ่านพร้อมกัน Sleep well Sleep well คืออะไรคะ นอนหลับพักผ่อนอย่างน้อยวันละแปดถึงสิบ ชั่วโมง very good ค่ะ วันนี้ก็บ้าน Creative House นะคะ ก็มาบอกทิปการมีสุขภาพที่ดีค่ะ